สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง PikPuRIV2 วันนี้เราอยู่ในเกม Pixel Survival เรามาเล่นใหม่หมดเลย เราอัดไปถึงเราไลฟ์สดถึงวันที่ 15 แต่พอเราไปเล่นมันถึงวันที่ 16 แล้วอะ เราก็เล่นใหม่ดีกว่าเนาะโอเค นี่ก็เพิ่งเข้าเกมเมื่อกี้ก็ตั้งชื่ออะไรใหม่หมดเลยเนาะไปเลยกด นี่โอ้มาถึงเจอสถานที่ดีเลย โอ้ไม่มีอะไรเลยอะไรเนี่ย ทุบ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  ทุบทุบทุบ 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 ต้องหานี่ก่อน กิ่งไม้เล็กๆมาตัด นี่ไง เอาไว้ข้างล่างเหอะ รู้สึกจะเริ่มไม่น่าอยู่แล้ว ลงล่างลงล่างด่วนด่วนด่วน ไม้ ไก่ อันนี้น่าจะเป็นหินมั้งถ้าเราจำไม่ผิด โอ้ยของกินเยอะ ถูก ไปดูโฆษณาสิได้อะไร
โดยทีมงาน 3,000 คนเข้าร่วมวิจัยและพัฒนามา8
โอ้ยเพลง
ตั้งแต่กับตู้เย็นสปอนเซอร์คือกินอ่ะ
นานไป นะ นานไป พอดีเพิ่งตื่นเสียงก็จะประหลาดประหลาดนิดนึง อ๋อ จบสักที เอา กดสิ กดให้ออกไม่ได้กดจะเล่นวาย ต่อไปเพชร เฮ้ยมีตุ่มกอไหม
คิ้วเหมือนตากันเลย ตาเหมือนตา
15 14 3 2 1เย่ ไปกองหมุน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 เอ้ยเดี๋ยว อย่าเพิ่งมานะ อย่า โอ้ยค้างค้างค้าง ไปแล้วจ้า ไม่อยากอยู่แล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วไม่อยากจะยุ่งไม่เอา ว่าติดอะไร นี่ไง นี่ไง อยู่แถวๆนี้ก็ได้ ต้นไม้เยอะจังเลย ทุบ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  ทุบ ทุบ นี่ไง ไอ้เนี่ยหิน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  ทุบทุบ แล้วก็อันนี้ จะเดินไปทางไหนวะเนี่ยเมื่อไหร่มันจะสุดทางอ่ะสุดละ โอ้ย ได้อะไรมั่งเนี่ย อันนี้ทิ้ง อันดับแรกทำขวาน เอาเชือกก่อนเชือกเชือก เชือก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  ทำได้กี่อันเนี่ย ได้3เล่ม ไม้เชือกหิน2ไม้1เชือก ไม่เอาอะ ไว้ก่อนเลย โอเค ต่อไปก็ทำ อันนี้ ตัดไม้ก่อน
ตามปิดฝาปะ กาบ มากเออดีดีดี พอตั้งทำไมไม่ปิดฝาปากกา ไม่หายเล่นเลย ไม่เคยปิดฝาทุกทีเลยเนี่ย
โอ้ย
มันต้องเล่นแล้วเขาตัง
<coughs> ทุบทุบไป
เล่นทีไรไม่เคยปิดฝาทุกที
ข้างในของกินเยอะมากเลยอะ ตัดไม้ทำลายป่างานถนัดของเรา เย่ นี่ เอ้ยเกม
ก็ไม่กินมีแกคนเดียวที่กิน กินจนติดแล้วเนี่ย
โอ้โอ
เก็บไว้ไม่มันเก็บไว้ก่อนเกียว
ไม่
ตู้เย็นอ่ะ ไม่หมดอ่ะ
มันจะหมด
หาของกินให้หมด
อย่ามายุ่งกับฉันนะ ถ้าทำอาวุธตอนนี้ยังทันไหมเนี่ย
ต้องเล่นแหละ
ไม้ ไม่น่าพอ
เข้าใจไหม
หลบก่อนหลบก่อน จุกก่อนจุกจุกไม่มีอาวุธ อย่ามายุ่งกับฉัน
น้ำเมลอน
ใช่
เออ มืดแยะ เกมมันจะมืดไวไปไหนเนี่ย
รสชาติคล้ายๆน้ำเมลอน
ฮะ
คุณผู้ชมคะ คุณผู้ชมว่าข้างหน้ามันจะมาหาเราเมื่อไหร่คะคุณผู้ชม อย่ายุ่ง <laughs> ไม่มีอาวุธ
เรียกขบฟังดูดิจริงจัง ไม่เปิดลำโพง
เมื่อกี้หน้าชินจังเปลี่ยนไป
ชึบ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 
หน้าชินจังกลายเป็นหน้าเด็ก
ฮะ จริงจังเป็นหน้านะเด้
นี่เน่
ไปทำเลยวะ
นี่เน่ อย่าเอาพัง นี่เน่ นี่เน่ โอ้โอ้ มันมืดทุกคน เฮ้ย จะเข้ามาทำไมกันนักหนาเนี่ยเฮ้ย อย่า ต้องทำอาวุธแหละ ก่อนจะทำอาวุธทำท็อตก่อน มืดเหลือเกิน
เกี่ยววะเนี่ย นี่
นี่เน่ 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 เออ นี่ไงนี่ไงนี่ไง เก็บ
ล้างใช่ไหม
เก็บ เก็บ เห็ด เห็ด เก็บ เก็บ ทุบไม่ค่อยจะ เฮ้ย เดี๋ยวเลือด เดี๋ยวค่าอาหารเราเหลือ50เดี๋ยวเราจะกินข้าวเนาะ ตรงนี้ขอฟาร์มแป๊บ
ยังไม่ได้ล้างเลย
ทุบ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  เออ ทุบสิ โอเค จะเดินมาถึงไหนไม่เห็นจะสุดแมปสักที มันไกลจัง ปล่อยพัง เออ โอเค <coughs> ช้าสักทีอุ้ย ฟาร์มไม้ก่อน นี่แน่ ทุบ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  ทุบ ทุบทุบ เป็นเรื่องจริงเนี่ยเมื่อยแล้วเนี่ยเดินไม่ถึงสุดสักที ทุบ ทุบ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  โอเค อันดับแรกเรามาทำอันนี้ ท่อนซุงสีหิน ไม่ทันอีก โอ้ย นี่ไม่ทัน วันที่สอง นี่ไงตรงนี้แหละ โอ้ย มืด ไม้ ได้เก้า แปะ ทานแล้วทาน ทุบมันทุบไม่ได้ล่ะ เออทุบไม่โดนสักนั้น โอเคอ่ะทุบสิ เออ โอเค ต่อไป ทำอันนี้ก่อน เชือก อีเตอร์ แปะ แปะ ทุบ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 แล้วก็ทุบทุบ นี่ไงถ่านเฮ้ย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  หนี ว้ายจะเอาถ่านมาทำที่ปรุงอาหารนะ กี่นาทีแล้วเนี่ย13 นาทีแล้วเหรอ
ทำให้แล้ว
อันนี้ ไม้สองชื่อไอหนึ่งเชือกกับหิน ไม้ ไม่มีเชือกอีก โอ้ยเนาะ อันนี้อย่าง อันนี้ โอเคได้แล้ว หินไม้ ดาบมา พร้อมลุย จะตายไหมเนี่ย อุ้ย ไม้เขี่ยเขี่ย อย่านะอีกนิดนึงอีกนิดนึงเอา เออชนะสักที เกือบตาย ทำอาหารก่อนไม่ไหวแล้วจะอดตายแล้วเนี่ย
เอ้า
ทุบทุบทุบ เอ๊ะอุ้ยอะไร โอ้ยเดี๋ยวค่อยมาเก็บ ทำ
ถามดิป้านา
ทุบทุบทุบ โอเค ทุบตรงนี้ออกกันมันรก <coughs> นี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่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  เฮ้ย
ของหนูเนี่ย
โอเคเรียบร้อย มา ทำ นี่คืออะไร มันก็เหมือนกันนะวะ สามทุ่งซุง
ช่างมัน
ไม่มีหินเลย เฮ้ย เอาหินก่อน ทุบทุบพัง ทุบ ทุบ ทุบนี้ก็ได้อะ นี่เนี่ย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  โอ้ยมืดอีกแล้ว เออได้แล้วได้แล้ว เรียบร้อย อันนี้ แล้วก็ ท่อนสูง อันนี้มากินหน่อยสิอันนี้ ก็อันนี้ อัน นี้ อันนี้ แปะ เผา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  เผาเผาเผา เผาเผา เผาไปเรื่อยๆ เงียบ เงียบ กินอันนี้ กินกินเข้าไปกินไม่ให้หมดนี่แหละกิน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  ต่อไปโต๊ะครับ ไม้กระดาษมันต้องทำนี้ก่อนสิ สองท่อนซุงกับสองหินสองท่อนซุง เอ้ยสองหินกับท่อนซุง นี่เนี่ย เอา อันนี้ แปะ ไม้กระดานทำอย่างนี้ แค่นี้พอแล้วก็อันนี้ ไม้กระดานกับเชือก แล้วก็หิน เรียบร้อย แปะ ใช่แล้วรู้ทุกคนมืดแปะแปะถอดก่อนแปะ แปะ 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 เรียบร้อย ตรงนี้ก็จะ โอ้ยปลูกต้นไม้ไหนดูภารกิจเจ็ดตัวไหน5ไม้ ก็ได้แล้วนี่5ไม้อะ เอาได้4มันก็ ท่อนซุง นี่ไงท่อนซุง เอ้ยผิด ท่อนนี่ไง ได้แหละ นี่เรียบร้อยหิน เฮ้ยหินไม่พออีก หินไม้เชือก หิน ไม้
ไปที่มัน
เชือก
ไม่เอาแล้ว
อันนี้
เอาแล้ว เอาก็ได้ ไม่มาป่ะ ที่ชอบเรียกเป็นว่าเขียน ไม่อยู่ก็ได้ อะไร
อันนี้เราจะปลูกไอ้นี่ ไอ้ไม่ใช่ปลูกปลูกอะไรถูกแล้ว
ตุ่ม ว่าไม่ใช่แหละ ไปเคียว
อันไหนวะ
ก้มหัวลง
อันนี้ป่ะ โอเค
ตังย้ายอย่าลุกไปนะตีนะ
อันนี้
ไปเลยลุกไปเลย ไม่ต้องรู้หรอก
อันนี้
แต่จะมีอะไรเนี่ย
ขุดไปก่อนเลย ขุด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  ขุดขุด
ต้นไม้ เดี๋ยวนี้
โอเค
ต้นนี่หมดต้องทำอย่างนี้
หมุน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  หมุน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  โอ้ย อ้าวพัง ปุ๊บ แปะ แปะ
ไปเดี๋ยวพี่ก็
แปะ
ฮะ
แปะแปะ แปะ แปะแปะ
เออไม่รู้ ตอนเด็กๆอนุบาลชอบทำอย่างเงี้ยแล้วเสร็จหนู
โอ้จมน้ำจมน้ำ แปะ
แต่พี่ก็ไม่รู้ทำยังไง
ก็หลับ หลับไปหลับมา
แปะ แปะ
คุณครูจิ๋มถ่ายรูปหนู
แปะ แปะเรียบร้อย
สมน้ำหัว
เหลืออีก
ยายไม่ตีหรอก
อ้าว สมน้ำหัว
กอดหน่อย เขากอดไม่ได้พาไปหายายขอกอดหน่อย
หินไม่มี ไปขุดหินแป๊บนึงนะ
เร็ว งั้นเดี๋ยวพาไปหายายมากอดก่อน เร็ว ยายให้กอดไหม
ขุดสิ
มากอดหน่อย
หิน
ไปให้ตาย
อันนี้หิน
ยายพาตัวประกันมา
หิน หิน ขุดไปขุดไป ขุดไปขุดไปแล้วก็ขุดไป ขุดไปเลยขุดไปเลย โอเค ขุดให้พังไปเลยก็ได้อะ
บอกไปกี้ปนังกาสู้ซาซาปนังกาเซ็กซี่
อันไหนของเมา
สู้ดีดีเซ็กซี่สู้ซา
นี่แน่ นี่แน่
สู้
ฝั่งไหน ฝั่งนี้ เข้าใจนะ ฝั่งนี้ เอาฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ ไม่ไทยอีกแล้วนะ
เรียบร้อย พัง ผู้ขุดนานจัง สงสัยแลกเงินเอาแลเลย
เอาตัง ไม่ได้ใช่ไหม
เอาขุดสิ
มากอดก่อน เออก็มา
<laughs> โอเค เรียบร้อย ขวาน เอาตรงนี้ด้วย ไม่ได้อะไรเลยอ่ะ โอ้อะไรวะ โอเค ทีนี้ก็ต้องทำอันนี้อีกอันหนึ่ง เพราะเมื่อกี้มันทำไม่พอนะ อันนี้ หิน ท่อนทรง ใช่ป่าวะ อ้าวไม่ใช่ ไม้ เชือก
โอ้ยนู่น
แค่นี้ อีกอันหนึ่ง กรวดเหรอ
ว่า
มีอย่างกรวด ไม่มี ไว้ก่อนละกัน เฮ้โห โอ้ยโอ้ยติด นี้ เอ้ย ถูกปะวะ ไม่ถูก โอ้ ติดอะไรวะ ต้องอันนี้สิ แปะ
ใครคือแข็งแรงหมดเลย
แปะ เรียบร้อย ปลูกอันนี้ ปลูกอันนี้ แล้วก็ปลูกอันนี้ พานี้ผ่านการทำฟาร์มของ เอาพัง หิน ไม้ ไอ้เชือก นี้ อันนี้ ชึบชึบ ชึบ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 
ไม่เนี่ย นี่จะน่ารัก
เก็บแล้วอันนี้ปักตรงมุมก็ได้อะ
เขาน่าจะ
ทุบทุบทุบ เริ่มใหม่ของต้องพร้อม ชึบชึบชึบ พัง พังไวจัง
มันน่ารัก
นี่ แปะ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  แปะแปะ อันนี้ทิ้ง ไม้ หิน อ่ะ ไม่น่าจะ จริงเอา จริงๆใช้อันนี้ขุดก็ได้ทีเดียวนะ เนี่ย โง่ตั้งนาน